มาครับ เบิ่งทางนี้ โอ้ ถางเข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหน่อทางพี้นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันหลังฝนตกเซาใหม่ๆ นะครับ ยามเช้าๆ พาพี่น้องเลาะป่านะครับ เข้าป่าเข้าดง หาอยู่หากินเช่นเคยนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาหาหน่อไม้นะครับ ทีแรกตั้งใจว่าสิไปป่าติดริมห้วยนะครับ มื้อนี้คนมาหลายเลยทีเดียว ผมก็เลยบ่ไป รถจอดประมาณ 10 กว่าคันพู้นล่ะครับ ผมก็เลยบ่ไป ก็เลยมาอีกป่านี้ ป่าฮกๆ นะครับ มื้อนี้มากับสมุนสองตัวนะครับ มื้อนี้ผมขี่ซาเล้งมา ก็เลยเอาหมามาได้นะครับ เอาไปลุ้นไปเบิ่งนำกันนะครับ ว่าฝนตกเซาใหม่ๆ จั่งซี้ หน่อไม้มันจะเกิดไปนะครับเนาะ มาครับ หน่อแรกของมื้อนี้ ป่านี้น่าจะบ่มีคนมาหามั้งนะครับ ถ้ามีคนมาหาแล้ว ผมก็ย้ายไปอีกป่าหนึ่ง มีหลายป่าอยู่ครับ บ่ได้ออกหาหน่อไม้ 3 มื้อแล้วครับ ผมมันเจ็บแอวไหมครับ กระดูกหลังลั่นครับ ลั่นสองเทื่อเลยได้ไปหาหมอครับ เจ็บ ติงคิงบ่ได้เลย หน่อหนึ่งครับ ป่านี้ก็มีคนหาแหละครับ อาจจะหามัน 2-3 มื้อไปนี่แหละครับ ฮอยคนหา บูเขามาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้องครับ คนบ่เข้ามาทางนี้ มันฮก ผมถางเข้ามา นี่ กะซะหน่อยเด้อครับเด้อ หน่อไม้นี่ อึ๊บ สางเข้าไปครับ อึ๊บ มีจักหน่อ สุดมือ อึ๊บ สามหน่อครับ กอนี้ อึ๊บ มาครับ เบิ่งทางนี้ โอ้ ทางเข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหน่อทางพี้นะครับ มานี่ อึ๊บ เอานี่ อันนี้ ยาวเนี่ยครับ อันนี้ ปาดบ่ได้ครับ กอนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ อันนี้หักเอา นี่ ไว้ข้างบน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ สองแหนงครับ ฝากพี่น้องกันนะครับเด้อ พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมนำนะครับ แล้วก็ซอยดันเพจให้ผมหน่อยเด้อครับเด้อ นี่อันหนึ่ง ย่างต่อไปทางนี้กัน สิมีคนหาบ่ แต่ว่าฮอยคนถางเข้ามาอยู่นะครับ หันมาทางนี้ตกใจว่าแม่นงู ลอกคราบงู ปาด งูหยังมันตัวใหญ่หายใหญ่ขาดแท้ ไปกัปตัน ไป ไป หกให้ บ่ไปต่อละ ย้ายป่าใหม่ครับ กอนี้ครับ ยังบ่ทันได้ออกจากป่า ยังมาพ้อกอขาออก ฮึบ อยู่ข้างใน เอาบ่ได้ ป่าที่สองครับพี่น้องครับ มันสิมีป่าที่สามอีกบ่นี่ เหลือตามันครับหน่อหนึ่ง โอ้ ซั่วสิได้ย่างมาตั้งไกล ขากลับพอดี หมดแล้วครับ บ่มี ได้กลับบ้านนะครับ เทื่อนี้วันนี้ คนหาเยอะเลยครับ มาสามสี่คนพุ้นน่ะ จุ่มหนึ่ง แล้วอีกจุ่มหนึ่งอยู่ทางหลังผม มาหลายเลยมื้อนี้ กลับครับ กลับ โดยเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ วิดีโออาจสิบ่ยาวปานใดเด้อครับเด้อ มันก็ตามหน่อไม้ครับ ถ้าหน่อไม้เยอะผมก็ทำวิดีโอยาวแหน่จักหน่อยนะครับ แล้วเข้าฝนพุ้นละ ค่อยสิได้หาบ้านเจ้าของ เป็นหน่อไม้ไผ่ป่าใหญ่ จอดรถไว้พุ้น เออ ได้หน่อเดียวมานี่ บ่สมบืนขี้ตมมาแล้ว <laughs> นี่ผมบืนเข้าไปเลยนี่ เบิดแล้ววันนี้ เบิดป่าหาแล้วครับ จักสิไปทางใด อุตส่าห์ว่าเอาขนมมากินอย่างดีมื้อนี้ <laughs> ว่าสิกะว่าเอาหน่อไม้จักกระสอบเนี่ยว่าซั่น ป่าที่เคยหาได้เยอะๆ ก็คนเต็ม เอาครับ เบิ่งผลงานมื้อนี้ เดี๋ยวเอาขวดน้ำออกก่อน ชึบ นี่ครับ หลายอยู่ เกือบครึ่งสอบหน่อยครับ เกือบครึ่งสอบปุ๋ยหน่อย โอเคครับพี่น้องครับ มื้อนี้คือสิฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ค่อยพ้อกันมื้อหน้านะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆการรับชมครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ